สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ อันนี้เป็นถนนสุขสวัสดิ์นะครับ จากแยกบางปะแก้วนะครับ เข้าไปทางดาวคะนอง เป็นเขตก่อสร้างนะครับ ตรงเกาะกลางนะครับ เป็นการก่อสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินบนดินนะครับ บนดินแล้วก็ใต้ดินในสายเดียวกันนะครับ สายสีม่วงนะครับ จากแถวแถวนู้นนะครับสุขสวัสดิ์ ไม่รู้ว่าถึงพระสมุทรเจดีย์หรือเปล่านะครับ พระประแดง ลาดบุรณะนะครับ เข้าไปทาง กรุงเทพด้านในนะครับ ฝั่งพระนคร ไปจนถึงเตาปูนนะครับ ไปเชื่อมต่อกับสายสีม่วง ม่วงเหนือนะ อันนี้เขาเรียกม่วงใต้นะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ 9:10 น.วันที่ 12 กันยานะครับ วันพฤหัสบดีนะครับ วันนี้ บรรยากาศสบายๆนะครับ ช่วงเวลาเร่งด่วน จากบางปะแก้วไปดาวคะนองนะครับ ถนนสุขสวัสดิ์ วันนี้จะเข้าไปแถววงเวียนใหญ่นะ รถติดนะครับนี่ วิ่งกันได้2เลนเองนะ ปกตินี่มีกัน3เลนนะครับ3หรือ4เลนเนี่ย ข้างหน้าจะเป็นมันจะมีไฟแดงอยู่ตรงแยกดาวคะนองนะครับ ตอนนี้ก็อยู่แถวตลาดอินดี้นะ ตรงเกาะกลางตรงกลางนี่เขาก็ อุปกรณ์ก่อสร้างนะครับ เยอะแยะไปหมดเลย ตลาดอินดี้ ทางภาคเหนือนะครับ เชียงรายเชียงใหม่นี่ตอนนี้น้ำท่วม น้ำป่าไหลหลากนะครับ รุนแรงมากเลยนะ ปีนี้น้ำเหนือเยอะนะครับ พายุลูกเดียวนะครับ ทำสลายประเทศนะครับ ได้รับความเสียหาย มาตั้งแต่นู่นนะครับ ฟิลิปปินส์มาจีน ญี่ปุ่นฮ่องกง เวียดนาม พม่า ลาว ไทยนะครับ สะพานข้ามคลองดาวคะนองนะครับ แยกดาวคะนองนะครับ เลี้ยวซ้ายไปเอกชัยนะครับ ถนนจอมทอง เอกชัยวุฒากาศ ตอนนี้ก็อยู่ที่ตลาดดาวคะนองนะครับ นี่นะครับตลาดดาวคะนอง โอ้มีร้านขายของเยอะอยู่นะ อดีตเคยเจริญมากเลยนะดาวคะนองเนี่ย สมัยเป็น เข้ามากรุงเทพใหม่ๆนะครับ เคยมาเที่ยวดาวคะนองนะ เขาบอกมีลานสเก็ตนะครับ มีโรงหนัง มีห้าง มีศูนย์การค้า ศูนย์อาหารนะครับ อ๋อ ตรงนี้ก็ยังเป็นเสาอยู่นะครับนี่ ดาวคะนอง ยังเป็นบนดินอยู่นะ เอ๊ะเขาจะไปลงใต้ดินตรงไหนนะครับ เพราะว่าแถวสำเหร่นี่ก็เป็น เขาทำสถานีใต้ดินนะ อันนี้อยู่แถวแถวห้างบิ๊กซีนะครับบิ๊กซีดาวคะนอง ตรงข้ามกับร้านหมูกระทะนะ เนี่ยเขาก็ หล่อเสาขึ้นมานะครับ รถก็ไหลไปได้เรื่อยๆนะครับรถติดนะครับ บางจุดก็เหลือ3เลนบางจุดก็เหลือ2เลนนะ นี่ตรงนี้เขาเอาสะพานลอยออกแล้วนะ โอ้รถเยอะจริงๆนะครับนี่โอ้โหทั้งฝั่งขาออกฝั่งขาเข้า ทั้งบนทั้งล่างนะครับเต็มไปหมดเลย นี่เป็นอุโมงค์มไหสวรรค์นะ นี่ก็เป็นถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินแล้วนะครับ มาทางนี้ก็เป็นสำเลนะ โรงพยาบาลทหารเรือนะครับ ตรงนี้ก็สร้างสถานี ใต้ดินแล้วนะ นี่รถก็เบี่ยงไปเบี่ยงมานะครับ โอ้โหรถเยอะมากเลยรถติดนะเนี่ย ใครที่จะไปทางดาวคะนองนะครับ จากวงเวียนใหญ่ไปดาวคะนองสุขสวัสดิ์นะครับ ควรไปใช้เส้นลาดบูรณะนะครับ เส้น พระเจ้าตากสินนี่รถติดนะ ในอุโมงค์ก็ติดนะครับอุโมงค์ทางลอด ติดไปถึง ตลาดดาวคะนองเลย ใครที่จะไปพระรามสองไป สุขสวัสดิ์นะครับ ให้ไปใช้เส้นลาดบูรณะจากแยกบุคโลนะครับไปลาดบูรณะดีกว่านะ แล้วก็ไปออกสุขสวัสดิ์ แล้วก็ไปพระรามสอง แถวสำเลนะครับนี่ อยู่ในเขตธนบุรีนะ ก็ต้องเป็นอย่างนี้ไปอีกจนกว่า จะเสร็จนะครับก็ประมาณปีพ.ศ. 2570 นะครับ ปีนี้ก็ปี 67 ก็ปลายปีแล้วนะ เดือนนี้ก็เดือนกันยายนแล้ว ก็เก็บบรรยากาศนะครับถนนหนทางนะครับให้พี่น้องดูกัน อัปเดตการก่อสร้างดูรถดูถนนนะครับ กรุงเทพฝั่งธนนะครับ ถนนสมเด็จพระเจ้าตากสิน มุ่งหน้าเข้าวงเวียนใหญ่ ตอนนี้ก็มาถึงแยกตากสินนะครับ เลี้ยวขวานี่เข้าถนนกรุงธนบุรี ไปสาทรไปเจริญนครนะครับ คลองเตย เลี้ยวซ้ายนี่เข้าถนนราชพฤกษ์ ไปเดอะมอลล์ท่าพระนะครับรัชดาภิเษก เพชรเกษม ตรงไปก็เข้าวงเวียนใหญ่นะครับ เป็นช่วงเวลาเร่งด่วนนะ 9 โมงกว่านะครับ อันนี้ก็ ก่อสร้างนะครับ สถานีใต้ดินเหมือนกันแหละ สถานีวงเวียนใหญ่นะ ผมก็จะเลี้ยวเข้าซอยนี้นะครับ ตากสินซอย 4เอางานไปปักนะครับ นี่ก็เป็นซอยตากสิน สมเด็จพระเจ้าตากสินซอย 4ซอยก็ ไม่กว้างเท่าไหร่นะซอยก็แคบๆพอรถวิ่งสวนกันได้นะ ก็เก็บบรรยากาศมาฝากกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่ เคยทำงานอยู่แถวนี้นะครับ ตากสินซอย 4นะครับนี่ตอนนี้ก็มีอพาร์ตเมนต์นะครับด้านขวา อพาร์ตเมนต์ 3-4 ตึกกันเลยนะ เมื่อก่อนนี่เป็นที่เปล่าที่ว่างเปล่า เดี๋ยวนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับก็จะ เงียบๆหน่อย ไม่ค่อยคึกคักเหมือนเมื่อก่อนนะ ถึงแล้ว หลังจากแวะเอาของลงนะครับก็จะ เข้าไปเลยตรงเข้าไปเลยไปออกอีกจุดหนึ่งนะ ไปออกแถวแถวสถานีรถไฟฟ้าโพนิมิตรนะครับ ซอยนี้มันไม่ใช่ซอยตันนะ เข้ามาแล้วก็ แต่เข้ามาทางนี้ไม่ตันครับแต่เข้าไปทางอื่นก็อาจจะตัน นี่คือถนนในซอยนะครับ ลาดยางเทคอนกรีต พื้นที่แถวนี้เขาทำเป็นที่จอดรถนะ มีพื้นที่ เยอะนะครับในกรุงเทพนี่ ในซอยในอะไรพวกนี้นะครับ ทำเป็นที่จอดรถให้กับคนมา เอารถมาจอด เก็บเงินรายเดือน สบายเลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ